สวัสดีครับ สวัสดีที่กับช่องตี๋หนีเที่ยวนะครับวันนี้ วันนี้เราอยู่ที่ วัด นี่นะครับ ห้วยปลากั้งนะ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ชม ด้านบน สวยงามนะครับ ที่นี่จะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงถึงสามทุ่มครึ่งนะครับ เสียงอาจจะไม่ดีนะครับไม่ได้ติดไมค์ โอเคเดี๋ยวจะไปไหว้ด้านในครับ เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็น องค์เจ้าแม่กวนอิมล้อมรอบ ทำจากไม้นะครับองค์เจ้าแม่กวนอิม ทั้งสองชั้นก็จะเป็นเหมือนกัน ชั้นชั้นบนนั้นก็จะ ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน เราจะไม่ได้ขึ้นไปนะครับ หรือขึ้นไปดี ขึ้นไปชมวิวข้างนอกก็ได้นะ ขึ้นไปชมด้านบนครับ ไปที่ชั้นสามเลยแล้วกัน สูงมาก ด้านบนก็จะเป็น องค์พระ ข้างบนก็จะมีองค์เจ้าแม่กวนอิม ชั้นห้านะ อ่า พระสังฆจายนะครับชั้นนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นที่แปด เป็นบันไดเหล็ก อันนี้นะครับ โอ้ ตรงนี้ไม่เหมาะกับเด็กนะครับ ยากนิดนึง ต้องถือ กล้องขึ้นมาด้วย โอเค ชั้นที่เก้าครับ อ๋อ นี่ก็จะมีอยู่เก้าชั้นนะครับ จะมีองค์ท่าน สาธุ บรรยากาศด้านนอกนะครับ นี่เราก็ออกจากเจดีย์มาแล้วนะครับ เราก็ จะ เดินไป ส่วนของ โบสถ์ สีขาว ทางด้านข้างนะ โบสถ์สีขาวตรงนี้ เข้าไปไหว้ พระ ในโบสถ์กัน สวยมากเลยนะครับ โบสถ์นี้ สีขาว ตัดกับหลังคาสีอิฐ สวย
รูปธรรม เจดีย์เก้าชั้นหนึ่งเดียวที่มีช่างสมศักดิ์ศรีพระอาจารย์
ฉันคือแจก
ด้วยแรงศรัทธา
ชุบ
อนุโมทนาบุญนะครับ
เดี๋ยวเราก็เข้าวันนี้ไป ไหว้พระสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม ซึ่งที่อยู่ทางซ้ายของเราทางนี้ อ่า ก็จะมีอยู่สองสถาน มีอยู่แค่สามสถานที่นี้นะครับ ครับ อันนี้เราก็ เอา โฉนด ทำบุญนะ ให้วัดหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท นี่ แล้วก็นี่ พอ ไฟอาจจะกระพริบหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันแป๊บ ตอนนี้เราก็เดินมา <coughs> ที่องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ทางด้านบน เมื่อกี้ที่เราไป โบสถ์สีขาวทางด้านขวา สวยมาก แล้วเราจะเดินไป เจ้าแม่กวนอิมองค์สีขาว ตรงนี้ก็มีนี่ฮะ ราดหน้าผัดไทย ยี่สิบบาท เนี่ยน่าลองอยู่นะครับ ไปตรง ด้านบน แดดค่อนข้างร้อนนะครับ แดดร้อนมาก สวยทีเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดหัวมังกรนะ
พ่อไงแล้วไม่รักเจ๊เจ๊หรอก
ก็จะเดินขึ้น ค่อนข้างย้อนแสงนิดนึงนะครับ บันไดหลายขั้นมากเลยนะครับ เหนื่อยอยู่ วิวสวยมากเลยนะครับ ด้านบน นี่ มุมนี้สวย ชึบ ขอหนึ่งลูก ชึบ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ สวยมาก แต่เราไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ จริงๆด้านบนก็จะมีบันไดให้ขึ้น อ๋อมีลิฟต์ ข้างบนก็จะเป็นลิฟต์ แต่วิวนี้สวยมาก เดี๋ยวให้ดู จริงๆถ้าใครขี้เกียจเดิน มีรถไอ้คันสีชมพูนะครับ ส่งฟรี ด้านหลังผมไหม ขึ้นฟรี ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ มองวิวด้านนี้จะให้ชมวิวด้านหน้านะครับ วิว วิวด้านหน้า สวยมาก ด้านตึกขาวๆนี้ก็เป็นโรงพยาบาลด้วยนะครับ โอเค งั้นเราปิดคลิปที่นี่เลยเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดห้วยปลากั้งนะ ที่เชียงราย อ่า ทริปหน้าเราจะไปไหนกันอีก ฝากโปรดติดตามคลิปของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย